สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ เนื่องจากมีดราม่าอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าตัวละครนู้นเก่งตัวละครนี้ไม่เก่งจัด tier list กันไม่ตรงกันเถียงกัน บ้างก็อวยตัวละครนั้นเกินไป บ้างก็ด่าตัวละครที่คนอื่นเขาชอบคนอื่นเขารักแรงเกินไป วันนี้ผมเลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ อย่างที่หลายคนเข้าใจกันดีนะครับ Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่เล่นคนเดียวเป็นหลักนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากเกินไป ออกแบบมาสำหรับตัวละครสี่ดาว อาวุธสี่ดาว ที่ปั้นมาครบสำเร็จทั้งทีมแล้วนะครับ แค่นี้ก็เล่นสบายแล้วนะครับ ส่วนเรามีตัวละครห้าดาว หรือเราจะปลด ซี หก ห้าดาวเนี่ย หรือมีอาวุธห้าดาวด้วยเนี่ย มันเป็นโบนัสที่ทำให้เล่นเกมง่ายขึ้นนะครับ หรือสนุกขึ้นในบางคนนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเล่นตัวอะไรเนี่ยก็เล่นเลยครับ ถึงเราเล่นแล้วจะแพ้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ หรือว่าเราจะตีมอนนานหน่อย หรือว่าไม่ผ่านบางด่านบางดัน ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเนี่ย ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เราสามารถเล่นตัวที่เราอวยได้เนาะ บางคนเนี่ยลืมเก็บเพชรรายวัน บางคนลืมเล่นกิจกรรม บางคนปล่อยเรซินเต็ม ถึง ไอ ดี เราโตช้าโตเร็วเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ตราบที่เราเล่นแล้วมีความสุขอะก็พอแล้ว เอาจริงๆหลายคนน่ะก็เบื่อแหละครับ เล่นอยู่เกมเดียวอยากพักบ้าง หายไปสักเดือนอะไรแบบนี้ ผมมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่แบบพักเป็นเดือนๆ พอมี quest ใหม่ พอมีเนื้อเรื่องใหม่เนี่ย ก็ค่อยกลับมาเล่นนะครับ หรือมีตัวละครที่ชอบออกมาเนี่ย ก็ค่อยกลับมาเล่นก็ได้เนาะ อาจจะเสียทรัพยากรไปบ้างก็จริง แต่สำหรับบางคนแล้วเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเติมเงินได้อยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเล่นทุกวันนะครับ หรือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถึงเกมที่มีโหมดแข่งขันกับคนอื่นนะมี rank มี พี วี พี จริงๆเราจะเล่นชิวๆมันก็ไม่ผิดอะไรอยู่ดีนะครับ เพราะบางคนไม่ได้อยากได้รับชัยชนะขนาดนั้นเนาะ บางคนเล่นเพื่อความสนุก รู้สึกดูตัวละครที่เราชอบได้ลงสนามแล้วมันมีความสุขนะครับ หรือบางคนอยากเล่นสายแปลกๆ สายอินดี้ไม่อยากตาม meta มันไม่เท่ เล่นไปเลยครับ เอาที่ใจเราอยากเล่น ตราบใดที่มันไม่มีผลกระทบผลเสียต่อผู้เล่นคนอื่นเนี่ย เราจะแพ้บ่อยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไรนี่นะ แต่แต่ผมอยากแนะนำน้องๆนิดนึงนะครับ ว่าถ้าคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันมีผลต่อผู้เล่นอื่นด้วยเนี่ย เราก็ควรจะเคารพกติกาของสังคมด้วยเช่นกันนะ ควรจะเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เช่นเช่นถ้าในเกนชินเนี่ยโหมดการเล่นหลายคนเนี่ยที่ใช้บ่อยก็คือการลงดันหลายคน โดยทั่วไปเนี่ยคนที่กดเล่นโหมดเล่นหลายคนแบบสุ่มผู้เล่นขึ้นมานะครับ ก็มักจะลงเองไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะว่าอาจจะเพิ่งปั้นมาใหม่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ อาจจะปั้นโหดมาแค่ตัวเดียว ดังนั้นการเข้าไปเล่นโหมดเนี้ยคุณก็ต้องตั้งใจเล่นด้วยนะครับ ต้องคิดเสมอว่าเราทำเพื่อทีมเนาะเราอันเนี้ยเราอาจจะเล่นแบบอินดี้ก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่ามันช่วยเหลือทีมได้ดีด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่อินดี้จนเกินไปนะเราก็ต้องพูดคุยกันบางทีมเขาขาด heal เราก็ต้องใช้เหตุผลคุยกันนะครับ หรือบางคนเขาเล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ดูแล้วตั้งใจเล่นก็พอแล้วนะ ส่วนคนที่เก่งเกินเพื่อนเนี่ยก็อย่าไปบัฟหรืออย่าว่ากันเลยนะครับ ผู้เล่นสาย casual เกมนี้ก็เยอะมากๆสาย chill ทั้งนั้นเลยถ้าว่ากันเนี่ยสังคมมันจะไม่น่าอยู่กันเปล่าๆนะครับ หรือการพูดคุยกันในโซเชียลหรือ community ต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือพื้นที่สาธารณะนะครับ จะโพสต์ด่ากันแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยก็ไม่สมควรนะครับ แต่ถ้าการพูดตักเตือนแบบมีเหตุผลชัดเจนอันนี้ก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ ส่วนในทางกลับกันเนี่ยบางคนเนี่ยก็อวยตัวละครบางตัวเกินเหตุเหมือนกันนะครับตอนแรกเหมือนจะไม่ผิดอะไรนะเราก็ไม่ได้ว่าใครนี่อ่าใช่ครับแต่จริงๆอ่ะมันทำให้ผู้เล่นบางคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ ใน community เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดถึงตัวละครนั้นได้นะครับเหมือนการโฆษณาเกินจริงนั่นแหละนะ จะว่าไม่ทำร้ายใครเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ผมมาพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนหรอกนะครับแค่เกมเมอร์คนหนึ่งที่อยากให้สังคมเกมเนี่ยน่าอยู่ขึ้นก็เท่านั้นเองทั้งหมดเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างนะครับใครไม่เห็นด้วยหรือมีแนวคิดใหม่ๆเนี่ยคอมเมนต์มาให้เพื่อนๆได้อ่านไอเดียกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปก่อนใครนะครับและเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะอัพคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ เก้าโมงเช้านะครับและมีช่องทางการติดตาม BigNosis เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ไว้แจ้งข่าวสารและก็ติดต่องานได้ที่ Message Facebook นะครับฝาก TikTok ไว้ด้วยนะมีคลิปสนุกๆให้ดูกันด้วยลิงก์ต่างๆอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับ